กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่อง mtogame ก็อยู่ผมนะ เกมใหม่น่าเล่นนะกำลังจะเข้ามาให้เราร่วม เปิดลงทะเบียนล่วงหน้าวันที่ ภายในเดือนภายในเดือนมีนาคมนี้แหละครับผมก็จะมา ให้เราลงทะเบียนนะ ก็จะเปิดลงทะเบียนล่วงหน้าใน store ญี่ปุ่นนะ iOS และ Android คาดว่าภายในเดือนมีนาคมนี้เป็นเกมที่น่าเล่นมากๆก็เอาข่าวสารมานะฮะแนะนำเกมใหม่น่าเล่นที่กำลังจะเข้ามานะฮะก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ช่อง mtogame ด้วยนะฮะจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆให้มา ให้เพื่อนๆเรื่อยๆนะฮะแบบใครเบื่อเกมใหม่เกมเก่าก็จะเอาเกมใหม่ๆนะฮะ ข่าวสารเกมต่างๆนะลงมาให้ดูด้วยนะว่าอะไรกำลังจะเข้ามานะก็เกมนี้เป็นเกมการ์ตูนชื่อดังนะซึ่งคนหลายๆคนก็เคยดูแต่ผมไม่ค่อยได้ดูอนิเมะเท่าไหร่นะไม่ค่อยมีเวลานะ stream แต่เกมอย่างเดียวแล้วก็หาเกมใหม่มาแนะนำเสิร์ฟเป็นออเดอร์นะให้สำหรับคนขี้เบื่ออย่างเดียวนะก็เกมนี้ผมได้เห็น ภาพตัวละครแล้วนะฮะในเว็บไซต์ก็น่ารักอยู่นะฮะ เป็นตัวละครน่ารักนะฮะก็มีโหมด Guild War มีนู่นมีนี่นะฮะ ก็มีทั้ง guild arena story นะฮะโหมดกาชาต่างๆมากมายนะฮะ ก็ คาดว่าจะเปิดภายในเดือนมีนาคมนี้แหละนะฮะ พอลงทะเบียนเสร็จปุ๊บเขาน่าจะเปิดให้ทดสอบภายในเดือนนี้นะนะฮะ ก็รอติดตามแล้วกันว่าจะเปิดหรือไม่เปิดหรือยังไงหรือให้ทดสอบหรือ ให้ลงทะเบียนทิ้งไว้อย่างเดียวก็เพื่อนๆคอยติดตามเอาแล้วกันครับสำหรับ เกมการ์ตูนนะฮะมีกาชานะฮะมี Guild War เขายืนยันมาแล้วแล้ว arena นะฮะ story นะฮะ ก็หวังว่าคงจะไม่เป็นเกมพวกที่ ชอบเป็น bot arena นะอย่างเช่น My Hero นะฮะ เข้ามาแล้วก็ไม่มีออนไลน์นะฮะหวังว่าอันนี้คงจะมีเนาะ ก็ติดตามแล้วกันเกมนี้ผมเห็นภาพเกมแล้วก็น่าเล่นมากๆนะภาพ ดูดีมากๆนะน่าเล่นสุดเลยนะฮะ ก็ฝากไว้แล้วกันเป็นตัวเล็ก เอส เอส ดี น่ารักน่ารักนะฮะ ลงได้สี่ตัวนะฮะ ไงก็ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะฮะเดี๋ยวรอดูว่ามีนาจะมีอะไรเกิดขึ้นไหมแล้วเดือนมีนาจะมีเกมยักษ์ใหญ่เข้ามาด้วยนะขอติดตามด้วยเขาจะมาหรือเขาจะเลื่อนนะฮะ แล้วก็อีกหลายๆเกมนะครับอย่างเช่นเกมวันที่สิบสี่ก็ถามแล้วว่าเลื่อนไหมเขาก็ไม่ตอบเขาบอกคอยติดตามมาแล้วกันนะส่วนใหญ่ผมจะส่ง mailbox ไปหา <laughs> เจ้าของนะ <laughs> เจ้าของเกมตลอดนะฮะ ไงฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยเนาะก็ ไอ พี เกมการ์ตูนชื่อดังเลยนะฮะหวังว่าคงจะไม่ทำให้ผิดหวังส่วนใหญ่เกมการ์ตูนดังๆชอบมาตายน้ำตื้นนะอย่าง เกม Bandai ที่เอามาทำอย่าง อะไรนะอย่าง Shaman King ก็เหมือนกันนะเกิดมาเป็นสไลน์นะฮะ แล้วก็ My Hero เนาะ ยังไงก็ ลุ้นดูว่าจะยังไงแต่ว่าที่แน่ๆเขาบอกมี Guild War อยู่แล้ว arena ด้วยนะฮะ ก็ยังไงติดตามผลงานทางช่องได้เรื่อยๆนะฮะจะมีเกมใหม่ๆ แล้วก็แนะนำเกมที่จะเข้ามาเรื่อยๆนะฮะ ใครชอบก็โหลดเอาลิงก์อยู่ใน playlist นะฮะ อ่าลิงก์อยู่ใน playlist ใครอยากได้เกมใหม่ๆก็ไปหาเอานะฮะยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีครับผม